เริ่มมาตอนที่ สิบ รอยแล้วก็ลิโกะเดินทางมาถึงเมืองโบตามที่อเล็กพ่อของลิโกะได้ให้ข่าวมา ว่ามีคนเห็นเรโคซ่าสีดำแต่ก็ถามทุกคนแล้วก็ไม่มีใครรู้ แล้วก็ได้เจอเทรนเนอร์คนหนึ่งชื่อว่าเนโมถามถึงคุณโคซ่าที่อเล็กพ่อของลิโกะได้ให้ข่าวมา และเนโมก็พาทั้งสองคนไปที่บ้านของโคซ่า และลิโกะก็ถามว่าคุณคือเนโมที่เป็นแชมเปี้ยนใช่ไหมล่ะ เนโมก็บอกว่าใช่มาจับมือกันเถอะจากนั้นเนี่ยเนโมก็เล่าให้ฟังว่ายิมของคุณโคซ่าเนี่ยปิดอยู่หาทุกคนเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขาเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ทุกคนก็รวบรวมคิมาวาริเพื่อให้คุณโคซ่ากลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งแต่แล้วเขาก็ได้เจอโคซ่าที่อยู่หลังบ้านพอดีลิโกะก็เลยแนะนำตัวว่าพ่อบอกว่าคุณเคยเห็นเรโคซ่าอะไรแปลกๆมั้งไหมโคซ่าได้ยินอย่างนั้นก็ต้อนรับอย่างดี เพราะว่าเป็นคนที่โคซ่ายอมรับ และรอยก็ถามถึงเรโคซ่าว่าเรเห็นเรโคซ่าสีดำบ้างหรือเปล่า โคซ่าก็เลยไม่พอใจแล้วก็เดินหนีออกไป หลังจากนั้นทุกคนก็ไปรวบรวมคิมาวาริให้คุณโคซ่าเนี่ยได้มายิ้มอีกครั้งหนึ่งเหมือนทุกคนในเมือง หลังจากนั้นคุณโคซ่าก็มาเห็นแล้วก็พาทุกคนไปดูงานศิลปะของเขาก็คือเรโคซ่าสีดำที่คิมาวาริจ้องมองอยู่ เขาบอกว่าเคยเห็นเรโคซ่าสีดำที่ป่าโอลิวา แล้วนายล่ะตามหามันทำไมรอยก็บอกว่านั่นคือก้าวแรกของผม งั้นเรามาสู้กันที่ยิมรอยใช้โฮเกเตอร์เหมือนเดิม แล้วก็สำหรับโคซ่านะครับผมใช้อุซกิรอยคิดว่าเป็นโปเกมอนพืชก็เลยใช้พ่นไฟไปแต่ก็ไม่ได้ผล เสร็จแล้วก็โดนโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว เสร็จแล้วโฮเกเตอร์ก็ได้ท่าใหม่เป็นท่าประเภทดิน ก็เลยใช้โจมตีได้ผล แต่แล้วคุณโคซ่าก็ไม่ยอมครับทำให้กลายร่างเทราไลท์ครั้งแรกในเรื่องโปเกมอนฮอไรซัน ซึ่งคราวนี้อุซกิก็จะกลายร่างเป็นธาตุพืช เมื่อใช้ skill ประเภทพืชเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นอีกรอยเห็นเป็นพืชก็เลยเข้าไปโจมตี แต่แล้วก็สู้พลังโจมตีไม่ได้แพ้ไป ทุกคนก็ต่างดีใจว่าคุณโคซ่ากลับมาแล้ว แล้วก็พาทุกคนไปดูงานศิลปะอีกชิ้นรอยลิโกะกลับเรือแล้วก็เล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟัง ลิโกะบอกว่างานศิลปะนั้นดูเศร้าๆจัง ภาพตัดไปที่ป่าโอลิวา มีโปเกมอนยักษ์กำลังเดินอยู่ จบตอน